จะถาม เอาคนไหนซื้อมาจากไหน ห้าร้อยนั้นมันไม่มีสไตล์
คุณคุณ อ่า
เวียเดอร์หุ่มโมไปตัวเวียนี่ยังเฮ้ยดิ ต้นเราอันหมดก่อน ก็ตรัวกีน้องหอยตรัวกีน้องหอยใครเคยเอาอะไร
อ่า
ไม่มีตังค์
กี่กินนะเมื่อกี้ก็
ตกใจไหมหน้าแกมีอะไรมีอะไรมีที่นี่
ทางมือตางเนี่ย มือสั้นอ่ะจับมือสั้น
แบงค์ห้าร้อยอ่ะมันมันไม่มีสไลด์เลยนะข้างๆอ่ะ มันแค่ เพชรอะไรเนี่ยรอ
ตอนอาทิตย์ตัวมันก็ตะลุง ตะลุงมาโรย
แบงค์ร้อยใช่ไหมอันนี้แบงค์ห้าร้อย
อ๋อ
ตั้ง มึงจะเงียบแล้วมั้ง
เออจับมือ
อันนี้ ถ้าเป็นจริง ถ้าเป็นจริงก็จะมีรูปพระเจ้าอยู่หัวนะคะ
สเปียบจับตัวสเปียบ
แล้วก็จะ ไม่ค่อยลื่น จะหยาบหยาบ
อันนี้ก็จะระวังขึ้น
อันนี้เป็นยี่สิบ จะมีรูปพระเจ้าอยู่หัวอยู่ตรงนี้
วันนี้แบงค์แบงค์พันไงแบงค์พันทีนี้ทอนให้เขาไปหมดร้อยหมดร้อยสี่
ยังไงเมื่อเช้า
อ๋อเมื่อเช้ามีคนมาซื้อองุ่นเขาถามว่าองุ่นกิโลเท่าไหร่ ก็บอกว่าร้อยหนึ่งแกก็ให้มาแบ่งห้าร้อยเงินปลอมก็ทน
ทำไมรู้เป็นเงินปลอม
ไม่รู้ไม่รู้ว่ามีเงินปลอม
ตอนนั้นยังไม่รู้เป็นเงินปลอม
ไม่รู้จ้ะ
ก็ให้มาเป็นแบงค์ห้าร้อยอ่า
จ้ะ ก็ทอนให้เขาไปสี่ร้อยแกก็เดินไปเดินไปฝั่งนู้น
อืม อืม
แล้วมีอีกเจ้าหนึ่งมาซื้อไข่ไข่เป็ด ก็ถามว่าไข่เป็ดแพงเท่าไหร่วะร้อยสี่สิบเขาก็ให้เงินแบงค์พันมา
อืม
ก็เลยไปเอาหยิบเงินในกระป๋องทอนให้เขา แปดร้อยหกสิบบาท
จะหยิบแบงค์ห้าร้อย
จ้ะ
ใบนั้นที่เขาให้มาก่อนหน้านั้นด้วย
จ้ะจ้ะใบก่อนแล้วก็เขาไปซื้อของที่ไปที่ทวีกิจ ไปซื้อนมให้ลูกเขาก็บอกว่าเงินปลอมไม่เอามาจากไหน
อืม
เอามาจากตลาดสดเพราะว่าไปซื้อไข่เป็ดเขาเขาทอนให้มา
อืม
แล้วก็เอาเงินแบงค์พันแบงค์ห้าร้อยนั่นมาให้ให้ป้าคืน
อืม
บอกว่าเงินปลอมถามว่าทำไมให้เงินปลอมเขาไปวะยายยายทำไม เอาเอาเงินปลอมนี่ทอนให้ฉันเงินปลอมก็ไม่รู้ว่าเงินปลอมใช่ไหมก็เลยไปเรียกน้องเข้ามาบอกว่า
อืม อืม
เขาเอาเงินปลอมมาซื้อของพี่ให้มาแป๊บนึง
อืม
น้องก็มาหา
ผู้ชายผู้ชายคนที่ไหน
ไม่รู้จักค่ะ
เคยเห็นหน้าไหม
ไม่เคยเห็นจ้ะ
การการแต่งกายยังไง
ก็แบบว่าแบบใส่เสื้อแขนแค่นี้มันเป็นแบบว่าคอเสื้อเชิ้ต
อือฮึ
แบบสีเขียวๆหน่อยจ้ะ
ลักษณะการแต่งกายเป็น
เป็นลำๆหน่อยแบบว่าแบบว่าอายุมัน
แบบไทยบ้าน เหมือนชาวบ้านไหม
จ้ะแต่
อายุประมาณเท่าไหร่
ประมาณหกสิบกว่าเหมือนรุ่นรุ่นรุ่นนี้แหละ
อายุหกสิบกว่า
จ้ะประมาณนั้นแหละ
หน้าหน้าตาเหมือนคนแถวบ้านเราไหม
คิดนะ ไม่เคยเห็น
ไม่เคยเห็น
จ้ะ
แต่งตัวดูดีไหม
ก็ไม่ดีหรอกทำนา
แบบชาวบ้านทั่วไป
จ้ะ
เขามารถอะไร
ไม่รู้ว่ารถอะไรไม่รู้จ้ะเพราะว่าเขาเดินมาซื้อเลยไม่รู้ว่า
ลักษณะหน้าตาเป็นยังไง
ก็หน้าตาเขาก็
สูงประมาณเท่าไหร่
ไม่สูงหรอกแบบว่าลำลำเตี้ยๆก็อย่างนี้ดำแดงจ้ะ
ลำลำผิวขาวผิวดำดำแดง ผิวอย่างเงี้ยอ๋อใส่เสื้อสีอะไร
จ้ะ สีเขียวลายลาย
ยืนยันว่าไม่ใช่คนบ้านเรา
ไม่ใช่ค่ะ
ยืนยันว่าคนนี้เป็นคนให้แบงค์ห้าร้อย
จ้ะ
แล้วในระหว่างนั้นอ่ะในกระเป๋าเงินของเรามีแบงค์ห้าร้อยไหม
ไม่มีไม่มีแต่กล้าพึ่งขายยังได้แค่พันกว่าบาทจ้ะ
ไม่มี ตะกร้าเพิ่งขาย ได้พันกว่าบาทอ๋อมีแต่แบงค์ย่อย
จ้ะ มีแบงค์ร้อยร้อยร้อยยี่สิบแล้วก็มามีเขามาซื้อห้าร้อยนั่นแหะมีของของเขานั่นแหละ
อืม อืมก็มีแบงค์นั้น
จ้ะ แล้วพอดีมีเขามาซื้อไข่เป็ดก็เลยเอาแบงค์นั้นแหละทอนให้เขา
ไอ้ใครเป็นคนคนจากบ้านคนก็กี่
ไม่รู้จักเขาแต่ว่าเขารู้จักว่าคนคงกีแต่ไม่รู้จักเขา
ที่เกิดขึ้น
ก็ไปแจ้งความ
แจ้งความละ
จ้ะ
อ่าตำรวจเขาว่ายังไง
แจ้งความเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวเขาจะสืบสืบหาให้
ตำรวจลงพื้นที่แล้ว
จ้ะให้ลงเลยค่ะ
เขามาสอบถามดูอะไรเขาไหม
แต่ถ้าถ้าเขาถ้าเห็นหน้าถ้าไม่มีวงจรเปิดนะจะรู้จัก
อืมจะเห็นหน้าจำได้
จำได้จ้ะถ้ามีวงจรเท่านี้เปิดนะแต่มันไม่มีอ่ะ
อืม ไม่มีวงจรปิด
จ้ะ
อ่าหลังเหตุการณ์เนี้ย ต่อไป การค้าขายเรายังไงจ่ายสังเกตมากขึ้นไหมหรือยังไง
ก็จะสังเกตดูว่าเงินน่ะแต่ก่อนไม่รู้จักว่าเงินปลอมไม่รู้จักเพราะว่ามันหยิบมาแต่มันก็ผิดปกติว่ามันแบบเบาๆอ่ะ
อืม อืม
เบาๆมันไม่เหมือนของเราอ่ะไม่ใช่เหมือน
อืม
เงินเราอ่ะ แต่ไม่รู้ว่าเงินปลอม
อืม อยากฝากเตือนอะไรถึง
จน
พี่น้องประชาชนพ่อค้าแม่ค้าได้ไหมระวังเงิน
จะอยากจะบอกแม่ค้าพ่อค้าแม่ค้าแบบว่าให้ระวังด้วยเงินที่ว่ากลัวเงินปลอมจ้ะ
ให้ตรวจสอบให้ดีก่อน
จ้ะ
ไหมครับพี่ตกไหม
อ่าระวังตัว เพราะว่าพี่เป็นคนระวังตัวตั้งแต่แรกที่แรกเขาจะเข้ามาร้านพี่แต่พอดีมีผู้หญิงกับผู้ชายเขาเดินมาซื้อของพี่ก่อนให้แบงค์พันมาพี่
อืม อ่าคนเยอะ
พี่ก็เช็คเงินใช่
อืม
พอพี่เช็คเงินปุ๊บเขาก็มองท่าไม่ดีมั้ง เขาก็เลยเดินไปหายาย
อ๋อ
ยายโดนเลย
อย่าโดนเลย
จ้ะพี่รอดตัว
อืมเราระวังตัวหน่อย
จ้ะเพราะว่าพี่เป็นคนที่ระวังตัวอยู่แล้ว ถ้าแบงค์พันแบงค์ห้าร้อยพี่จะเช็คตลอดเลย เพราะว่าเงินมันหายาก
อืม
แล้วพี่ไปประโคนชัยคือพ่อค้าแม่ค้าทางนู้นเขาโดนประจำไงเขา
อ่าเพราะก่อนนั้นแบงค์ร้อยเออ
ใช่ พี่ไปซื้อของปุ๊บเขาก็จะเตือนว่าเออระวังด้วยนะ
อืม
พี่ก็เลยระวังตัวนิดนึง แต่ยายอ่ะก็คือแบบ ยังไงล่ะ ความดีใจของคนแก่เนาะมีคนมาซื้อของแกก็รีบขาย
เออ ก็รีบเออ
จ้ะ
กังวลไหม
ผวาผวามากค่ะ
แล้วจากนี้ยังไง
อยากให้ทุกคนระวังด้วยนะคะ ดูแบงค์ปลอมด้วย แบงค์พันกับแบงค์ห้าร้อย